นะคะเรามีพรีเซนเตอร์คนสวยนะคะ มาขัดหน้านวดหน้าด้วย MiKLA cleanser ของเรานะคะ จะทำความสะอาดหน้านะคะ ให้กับนะคะพรีเซนเตอร์คนสวยของเรานะคะ อันนี้คือใช้ได้นะหนึ่งประมาณร้อยหน้าเลยนะคะตัวเนี้ยนะคะใช้ทำความสะอาดหน้าได้อย่างล้ำลึกนะคะ แม้ผิวที่แพ้ง่ายและผิวที่บอบบางนะคะรอยกระรอยสิว รอยแผลเป็นหรือรอยแดงนี่ก็จะช่วยให้นะจางนะกระทั่งรอยฝ้าเล็กๆน้อยๆนี่ก็ช่วยได้นะอ่ะเราจะมาทำการขัดแล้วนะคะ ไม่มีอันเนี้ย เอ้ได้พอดีเลยน้ำพอดีเลยพอดีเลย เราจะทำความสะอาดหน้าก่อนนะคะ เล็กน้อย เล็กน้อย เดี๋ยวไอ้นี่ครีมหน้าทำความสะอาดหน้าก่อน เดี๋ยวค่อยนวด เดี๋ยวค่อยขัด มันจะนิ่มนะพี่น้ำ ทำความสะอาดหน้าก่อนนิดนึง ทำความสะอาดหน้าก่อนนะคะ สักเล็กน้อย แล้วค่อยมาขัดกันนะคะ นิดเดียวเลยนะ ใส่นิดเดียวดูพี่นะ จริงนะไม่อยากจะล้างทิ้งหรอก เพราะว่าพี่เขาแต่งหน้ามานะคะทาครีมมาแล้วนิดนึงเราก็เลยต้องนะคะครีมหน้าสักเล็กน้อยนะก่อนที่เราจะทำการขัดนะคะ โอ้ยตายแล้วไปเล่นน้ำทะเลมาสองวันนะผิวดำ เห็นได้ชัดเลย ขัดเต็มที่ห้านาทีสิบนาทีได้ เออไม่เน้นนวด แต่ตัวนี้เรามันจะไม่ไปทำร้ายอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะร้ายไอ้น้ำใต้ผิวหนังเราอะใต้ผิวเราอะ
ไม่ใช่อะไรหรอกกลัวจะไม่ทันรถแท็กซี่
โอ้ยทัน <laughs> ไม่ทันเราก็มาทำใหม่ เดี๋ยวชดเชยให้ใหม่ จริงๆถ้ามีเวลาเยอะหนูนวดให้นานเลยนะ
อย่างนี้มันต้องหยุดหยุดแล้วก็มานอนนวดเนาะ
อืม
มันก็โอเค
ชั่วโมงหนึ่งเลย
เออ
จะจัดหนักจัดเต็มให้เลยลูกค้าพิเศษ วี ไอ พี
อืม
นะคะ เราก็จะขัดเบาๆนะคะ ขัดเบา มันจะเป็นเม็ดสครับนะคะ กลมกลิ้งไปกับนะคะ เวลาเราขัดไปตามผิวหน้านะคะ ของลูกค้านะคะ มันก็จะนะคะ หลังจากเราขัดหน้านวดหน้าเสร็จนะคะ เราก็จะตามไปด้วยนะคะ ตามตบนะคะ ไปด้วยนะ MiKLA ครีมนะคะ ตัวนี้จะช่วยยกกระชับหน้านะคะ ช่วยยกกระชับหน้าอันนี้ แต้มห้าจุดนะคะ เวลาแบบว่ามันจะช่วยในเรื่องเนี้ย ตรงไหนที่มีปัญหาเป็นร่องลึก อันนี้มันก็จะไปเติมเต็มนะคะ ในส่วนที่นะเป็นร่องลึกนะแล้วก็บำรุงผิวหน้าได้ได้อย่างล้ำลึกเลยทีเดียวนะคะเป็นเป็น MiKLA ครีมนั่นเองนะ แล้วครีมนี่จะเข้มข้นมากนะคะ ครีมเข้มข้นมาก แต่นี่ทามันจะอุ่นๆนะพี่นะเหมือนเราตอนนั้นลองให้นะ